ก็วันนี้อยู่ในงานนิทรรศการพระบารมีปกเกล้าเหล่าปวงประชานะครับผมก็จัดขึ้นที่ชั้น จี นะครับอาคารมาลีนนท์นะครับก็เป็นนิทรรศการที่จะได้เห็นพระบรมฉายาลักษณ์ในอิริยาบถต่างๆนะครับผมประวัติความเป็นมาเรื่องของพระราชดำริต่างๆนะครับผมแล้วก็ ธรรมะนะครับผมที่พระองค์ท่านได้ได้ นำมานะครับผม ปฏิบัตินะครับมาสอนให้คนไทยครับผม
มีข้อไหนที่เรายึดถือปฏิบัติอยู่แล้วบ้างไหมคะในนี้
จริงๆแล้ว สิ่งที่เราทำอยู่นะครับผมมันมันก็อาจจะ อาจจะไม่ได้ทุกข้ออย่างที่ท่านได้ได้ได้ทรงทำนะครับผมแต่ว่าเราก็จะ คงจะทำให้ได้มากที่สุดนะครับผมเป็นคนดีให้กับสังคมให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับผมแต่ผมว่าการเป็นคนดีเนี่ยเป็นคนเดียวก็คงจะไม่มีประโยชน์อะไรถ้าถ้าทุกคนเนี่ยไม่เป็นคนดีแล้วก็ ร่วมมือช่วยกันให้ประเทศเนี่ยมีความสงบมีความสุขมีความสุจริตนะฮะแล้วก็ก้าวหน้าไปด้วยกันครับ
มีแกนมีข้อไหนที่ณเดชน์ใช้เป็นแกนหลักในการดำเนินชีวิตในการทำงานอะไรอย่างนี้บ้างไหม
เอ่อ คงจะเป็นเรื่องของการรู้จักในหน้าที่ตัวเองนะครับผม ความพอเพียงนะครับผมที่น้อมนำมาใช้ในในชีวิตประจำวันนะครับสิ่งนี้ก็ผมว่าทุกๆคนก็คงจะทำเหมือนกันนะครับเพราะมันเป็นสิ่งที่ที่ง่ายมากๆนะครับผมถ้าหากเราจะ ไป สร้างประโยชน์อย่างที่ท่านสร้างมาเนี่ยอาจจะยากมากๆนะเพราะท่านเป็นคนที่มีอัจฉริยภาพเนี่ยในด้านต่างๆมากมายมากๆนะครับผมซึ่ง เราอาจจะน้อมนำมาใช้ได้ในบางส่วนนะครับผมแต่อย่างน้อยก็ให้คำนึงในจิตใจเสมอว่าเออเราก็เป็นลูกท่านนะเป็นลูกของแผ่นดินนะอะไรเงี้ยครับ
อย่างตัวณเดชน์เคยมีโอกาสถวายงานด้านละครเฉลิมพระเกียรติหรืออะไรอย่างงี้บ้างไหม
ละครเฉลิมพระเกียรติไม่มีครับผมแต่สิ่งแต่สิ่งที่ที่ผมได้ได้ทำก็คงจะเป็นในเรื่องของเอ่อเมื่อเรามีความพอเพียงเนาะเราก็ไม่ต้องการอะไรแล้วเราก็สามารถที่จะเอ่อมองไปสู่สังคมได้ว่าเออสังคมเขาต้องการอะไรขาดแคลนอะไรตรงนี้ผมก็เคยได้มีโอกาสไปทำหลายอย่างอย่างเช่นไป ช่วยเหลือพื้นที่ขาดแคลนโรงเรียนต่างๆหรือจะไปสถานที่ต่างๆช่วยเหลือคนต่างๆเนี่ยผมผมก็ทำมาแล้วอะไรเงี้ยครับก็ถือว่าเอ่อมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ที่เราก็ตามรอยพ่ออยู่นะอะไรเงี้ยครับอืม
ทุกครั้งที่เราลงพื้นที่เรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ลงพื้นที่รู้สึกไงก็รู้สึกมีความสุขครับการให้จะนำมาซึ่งความสุขอยู่แล้วครับแต่ไม่ได้นำมาซึ่งความหลงนะฮะก็ให้อย่างอย่างพอเพียงให้อย่างพอประมาณให้อย่างรู้จักให้ก็ก็ถือว่าดีที่สุดครับ
จริงๆเมื่อกี้บนเวทีเราบอกว่าเราทำไร่ผสมผสานที่บ้านด้วยเรามีพระองค์ท่านเป็นแบบอย่างด้วยหรือเปล่า
เอ่อจริงๆก็ เป็นสิ่งผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ได้ได้ตรัสไว้พระราชดำริพระราชดำรัสต่างๆนะครับโครงการต่างๆเนี่ย เราได้เห็นข่าวในพระราชสำนักนะฮะตอนนี้ผมก็ยี่สิบสี่แล้วนะครับผมตลอด สิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย แม้บางครั้งเราจะได้ฟังบ้างตั้งใจฟังบ้างไม่ตั้งใจฟังบ้างแต่สิ่งเหล่านี้มันหมุนเวียนอยู่ในในหัวสมองอยู่ในจิตใต้สำนึกครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เราก็ได้น้อมนำมาใช้ตลอดนะครับผมและเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ใครๆก็อยากจะทำตามพระองค์ท่านอยู่แล้วเพราะเป็นสิ่งที่ดีให้ประโยชน์ไม่มีโทษเลยนะครับผมผมก็ได้นำมาใช้บ้างในเรื่องของการที่จะมีพืชผักสวนครัวปลูกไว้ ใช้เองกินเองเหลือก็ให้บ้างนะครับผมก็ได้ก็ได้ได้น้อมนำตรงนี้มาใช้นะครับส่วนมากก็กินเอง
มีทำที่ขอนแก่นถูกไหมครับ
ที่ขอนแก่นครับใช่ทำทำที่ขอนแก่นก็ก็จริงๆทุกคนก็คงจะเคยได้เห็นแล้วนะครับในในรูปต่างๆก็เวลากลับไปขอนแก่นก็จะไปที่นี่บ่อยๆนะฮะแล้วก็มีพวกมะละกอพวกอะไรเงี้ยครับผมก็เอาไว้กินด้วย
มีเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรด้วยเหรอ
มีมีเลี้ยงปลาครับแต่ก็เลี้ยงเลี้ยงไว้ไม่ได้ไม่ได้เอามากิน ครับ
อืม
เอ่อก็คงจะทำในสิ่งที่เราได้ทำมานะครับผมต่อไปนะครับผมอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากนะครับแล้วก็ไม่ได้ทำบ่อยๆก็นานๆทีทำแต่ก็ยังรู้สึกว่าเอออย่างน้อยเราก็มีประโยชน์นะต่อต่อประเทศไทยต่อแผ่นดินนี้ต่อคนอื่นๆที่เขายังไม่มีผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ก็ทำแบบนี้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นที่ผ่านมาหรือว่าณปัจจุบันที่เราได้เห็นกันเป็นที่สนามหลวงนะหรือว่าที่ต่างๆที่ที่กระจายกระจายอยู่ในภูมิภาคต่างๆในประเทศไทยครับผมหน่วยงานต่างๆอะไรเงี้ยก็คงจะน้อมนำเอาสิ่งที่พระองค์ได้สอนมาใช้อยู่แล้วนะครับผม
เห็นว่าณเดชน์กำลังเรียน
อย่างภาพของการทำบุญณเดชน์ก็ค่อนข้างชัดเจนในเรื่องการทำบุญต่างๆ เป็นผู้ให้ล่าสุดก็เพิ่งไปทำกฐินมาถูกไหมคะ
ครับก็ อย่างหนึ่งที่เราก็ผมระลึกถึงก็คือก็เราก็ควรที่จะดำรงไว้ก็คือ เราเราเป็นเป็นนักแสดงเนาะเป็นตัวแทนของของก็เป็นเหมือนตัวอย่างให้กับสังคมอ่ะ
ค่ะ
แล้วเราสิ่งเราทำได้ก็อยากจะให้คนที่นับถือศาสนาพุทธนะครับผมก็ เคารพรักพระพุทธพระพุทธศาสนาไว้นะครับผมให้อยู่ใน ลูกๆหลานก็จะได้เรียนรู้ด้วยเพราะว่าสิ่งสำคัญผมไม่ว่าคุณจะ เจอปัญหาอะไรมานะครับผม หมอดูบางทีก็ช่วยได้ไม่ได้นะสุดท้ายก็ต้องกลับไปหาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ดีนะครับผมนั่นก็เป็นสิ่งสุดท้ายที่ที่ชีวิตก็จะหาอยู่ดีนะครับเพราะว่าแก่มาอายุมากขึ้นมาก็นุ่งขาวห่มขาวหาธรรมะอยู่ดีนะครับผมฉะนั้นเนี่ย เราหาซะตั้งแต่ตอนนี้มันก็ไม่เสียหายและอีกอย่างก็ได้เป็นแบบอย่างให้กับคนรุ่นหลังด้วยครับ
อย่างล่าสุดนี้ไปทำกฐินที่จังหวัดอะไร
เอ่อที่ขอนแก่นครับผมครับ
กับแฟนคลับแล้วก็น้องเลย
ใช่ครับก็ไปกับน้องญาญ่าครับผมแล้วก็แฟนคลับหลายคนด้วยนะครับ
เห็นว่าณเดชน์กำลังเรียนรู้โครงการพระราชดำริศูนย์รักสุนัขหัวหิน
อ๋อครับเอ่อล่าสุดก็มีโอกาสได้ได้ไปเยี่ยมชมโครงการในพระราชูปถัมภ์นะครับผมที่อำเภอหัวหินนะครับผมเป็นศูนย์รักสุนัขหัวหินนะครับผมที่พระองค์ได้ก่อตั้งขึ้นนะครับผมเนื่องจากปัญหาสุนัขจรจัดเนี่ยมีมากแล้วก็สร้างความรำคาญสร้างความเดือดร้อนให้แก่คนในชุมชนแล้วก็นักท่องเที่ยวด้วยนะครับผมนี่แค่อำเภอหัวหินนะครับมีสุนัข ที่อยู่ในโครงการเนี่ยตอนนี้พันกว่าตัว อยู่นอกโครงการอยู่ตามถนนต่างๆที่ที่ได้รับการฉีดยาพิษสุนัขบ้าฉีดยาต่างๆแล้วเนี่ยอีกหลายพันกว่าตัวนะครับนี่แค่อำเภอหัวหินเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะฝากถึงทุกคนด้วยละกันว่า เอ่อใครที่มีน้องๆนะฮะน้องหมาหรือว่าสัตว์เลี้ยงต่างๆเนี่ยที่ ถ้าคุณไม่สามารถที่จะดูแลเขาได้จริงๆหรือว่าคุณไม่รักเขาแล้วเนี่ยก็ คือคือถ้าเราไม่มั่นใจตัวเราเราก็อย่ารับเขามาเลี้ยงเลยหรือว่าถ้าอยากที่จะให้โอกาสสัตว์ที่ขาดแคลนความรักนะครับผมผมเชื่อมั่นว่าโครงการหลายโครงการเนี่ยมีการรับอุปถัมภ์น้องสุนัขน้องหมาหรือว่าสัตว์เลี้ยงต่างๆค่อนข้างมากอยู่แล้วนะครับแล้วผมเชื่อว่าน้องๆเหล่านี้เวลาเขาได้เจอเจ้าของใหม่เขาจะรักเจ้าของเขามากเลยนะครับผมอันนี้สัมผัสมาแล้วโดยส่วนตัวนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็อยากจะให้ทุกคนคำนึงรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำไปด้วยนะครับผม
อย่างแม่ก็มีผลิตเสื้อแจก
คุณแม่แก บริจาคเสื้อดำ
อ๋อใช่ครับใช่ครับก็
ของเป็นของเราความตั้งใจของเราด้วยเหรอหรือว่า
ใช่ครับก็คือก็คือ เอ่อ เราก็ คือเราไม่มีเสื้อดำใส่ด้วยแหละนะเริ่มจากว่าเราไม่มีเสื้อดำใส่เราก็อยากจะทำเสื้อทีนี้เนี่ยเราอยากทำให้ในครอบครัวเราก่อนแต่พอพอดีว่าเออไหนๆก็จะทำทั้งทีก็เอาไว้เผื่อแจกคนที่ใกล้ตัวคนรู้จักอะไรเงี้ยครับแล้วก็รวมไปถึงคนที่อยู่ในละแวกแถวบ้านด้วยครับ
อืม
ทั้งหมดกี่ตัว
ตอนนี้ทำมาทั้งหมดสามร้อยตัวครับผมแล้วก็กำลังสั่งทำใหม่จริงๆก็มีหลายๆคนฝากทำเหมือนกันนะครับอืม
เราออกแบบเองหรือว่า
เอ่อออกแบบเองครับออกแบบเองก็ให้อยู่ในกาลเทศะที่ที่เหมาะสมไม่ได้มีข้อความหรือว่าอะไรที่ที่ดูดูไม่เหมาะสมครับอืม
เริ่ม
เอ่อจริงๆแล้วก็คงเราก็อยากให้ให้คนที่ ไม่มีเอ่อปัจจัยเรื่องของเงินนะที่จะมาซื้อเสื้อหรือบางคนก็ ขนาดผมเองเนี่ย ผมยังไม่มีเสื้อดำเยอะเลยพูดตรงๆนะเออผมเองก็ก็ก็ต้องการเสื้อเหมือนกันใช่ไหมแล้วคนอื่นๆล่ะที่เขาไม่มีเวลาไม่มีเงินที่จะไปซื้ออย่างเงี้ยเราก็คงเอาไปแจกแล้วก็ที่แม่เอาไปแจกก็เป็นการเคหะด้วย
อืม
นะฮะก็อ่าก็ก็ได้ได้เขาเรียกว่าก็ก็มีประโยชน์กับกับคนที่นู่นอะไรเงี้ยครับผมอืม
อืม จะมีการทำเพิ่มไหมคะถ้าเกิดแฟนคลับหรืออยากจะสนับสนุน
เอ่ออาจจะอาจจะทำทำอีกนิดหน่อยพอครับผมส่วนถ้าใครที่อยากจะเอ่อนำไปทำต่อให้กับคนในองค์กรหรืออะไรเงี้ยเอ่อก็ก็ก็ได้ครับผมก็คุณแม่ได้แจ้งไว้ใน ไอ จี แล้วอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งก็จะไม่เกี่ยวกับทางเรานะอะไรเงี้ยครับผม
อย่างเราได้ชวนเพื่อนๆหรือน้องญาญ่าอะไรอย่างงี้ร่วมทำบุญเสื้อตัวนี้ด้วยไหม
เอ่อจริงๆก็ก็ก็ชวนนะครับชวนครับแต่ว่าน้องเขาอ่าได้ได้ไปทำเสื้อเอ่อให้กับเด็กๆที่ยากไร้ที่อยู่ที่เอ่อบนดอยอยู่แล้วก็มีโครงการเหมือนกันก็เลยอ่าจะได้ไม่ไม่อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะได้
อืม
ไม่ได้วุ่นวายมากน้องก็ทำของน้องไปเลยผมก็ทำของผมไปเลยเพราะยังไงก็ได้ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับสังคมด้วยเหมือนกันเท่าๆกันอยู่แล้วครับผมก็เลยแยกกันทำเลยครับ
เชิญชวนนิทรรศการนิดนึงครับ
ครับผมก็อยากจะเชิญชวนนะครับมาให้มานิทรรศการพระบารมีปกเกล้าเหล่าปวงประชานะครับผมจริงๆมีมานานแล้วแต่ว่าจะมีวันนี้จนถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายนนี้นะครับผมอยากให้คุณพ่อคุณแม่นะฮะน้องๆนะวันหยุดวันว่างๆเนี่ย มาเข้ามาชมนะครับผมก็จะได้เห็นถึงพระบรมฉายาลักษณ์ใน อิริยาบถต่างๆนะครับผมแล้วก็ประวัติความเป็นมาในในพระบรมฉายาลักษณ์นะครับแล้วก็
ที ดี Mapping
สิ่งต่างๆนะฮะที่แบบ เรียกได้ว่ามีคุณค่าต่อการมาน้อมนำในการปรับใช้ชีวิตอย่างมากเลยครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะบอก ญาติๆบอกเพื่อนๆมาได้ครับผมไม่เสียค่าใช้จ่ายครับ